สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เราก็มาทักทายนะครับผมหลังหวยออกนะครับในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมเราจะมาสรุปว่าสำนักไหนมั่งนะครับผมที่เข้าวินนะครับผมก็มีหลายสำนักนะครับผมที่เข้าวินนะครับผม นะ เป็นยังไงบ้างพี่น้องนะครับผมหมานบอนอนะครับผมหากหากท่านใดได้ตามนะครับผมตามในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับผมก็จะ เห็นว่า เข้าอยู่หลายสำนักเหมือนกันนะครับผมของทางช่องที่ได้ไปนำเสนอมานะครับผมเป็นแนวทางให้ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมก็หลายสำนักเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับผมว่าสำนักไหนเข้ามั่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแอดจะไปตามให้อีกนะครับผม เลขบนนะครับผมสองห้านะครับผม เลขท้ายนะครับผมสองห้านะครับผมสองห้า ส่วนเลขล่างนะเจ็ดศูนย์นะครับผมอ่าสองตัวนะครับผมสองตัวท้ายนะครับผมบนล่างนะครับผมสองตัวท้ายบนล่างนะครับสองตัวท้ายบนล่างนะครับผม สองตัวท้ายบนล่างนะครับผม ก็จะเป็น จอมปลวกหลักกิโลนะครับผมจอมปลวกหลักกิโลนะครับผมเลขสองห้านะครับผม มีเลขสองห้าที่ยังไม่ออกนะครับผม จอมปลวกหลักกิโลนะครับจอมปลวกหลักกิโลอยู่ที่ ถนนเส้นสุวรรณภูมิท่าตูมนะครับผม งวดก่อนก็มีก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมงวดก่อนก็หนึ่งเจ็ด งวดนี้ก็เหลือตัวเลขที่ยังไม่ได้ออกนะครับผมก็มีสองห้านะครับผมก็ ออก ตรงๆของเขานะครับผมสองห้านะครับผมอยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับผม เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวแอดจะไปตามให้อีกนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกนะครับผมสำนักไหนที่เข้ามั่งนะครับผม สองห้านะครับผม นี่นะครับผมพระเอกของเรานะครับผมของอเนี้ยนะครับผมเซียนบุรีรัมย์นะครับผมสถิติโอ้โหนับไม่ถ้วนนะครับท่าน มาหลายงวดแล้วนะครับผมของอเนี้ยเซียนบุรีรัมย์นี่นะครับผม ท่านให้มาก็มีหนึ่งมีศูนย์มีห้านะครับผมวิ่งนะครับผมเด่นมีหนึ่งกับห้านะครับผมจับคู่ให้ก็หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะครับผมศูนย์ห้านะครับผมศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านะครับผมแล้วก็ สองเจ็ด สองห้านะครับผมเข้าตรงๆไปอีกครับผมทั้งบนทั้งล่างนะครับผมของอเนี้ยเซียนบุรีรัมย์นะครับผมอ่ะของอเนี้ยนะครับผมก็ ติดติดกันมาก็จะประมาณห้าหกงวดเนี่ยงวดที่หกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ที่ที่เซียนอเนี้ยท่านได้ปรับสูตรนะครับผมก็ อยู่อยู่ที่ งวดที่หกนะครับผมนี่งวดที่หกคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี่คืองวดที่หกของท่านนะครับผมตั้งแต่เซียนออนเนี้ยท่านได้ปรับสูตรมานะครับผมปรับสูตรใหม่เป็นเลขสูตรนะครับผมท่านวางก่อนใครเลยนะครับผมท่านวางก่อนใครเลยสองห้านี่นะครับผมสองห้านะครับผมเลขเข้าตรงๆนะครับผมกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับผมของอเนี้ยนะครับผมแต่ท่านให้เด่นนะครับผมเด่นมีหนึ่งห้ากับศูนย์ห้านะครับผมก็มาเข้าตัวรองนะครับผมเข้าตัวรองของอเนี้ยนะครับผมเซียนบุรีรัมย์นะครับผมนะ เดี๋ยวมาดู อีกสำนักนะครับผมสำนักไหนที่เข้านะครับผม นี่ครับผมก็ ของพ่อกรนะครับผมของพ่อกรนะครับ ของพ่อกรนะครับผมพ่อกรแกแกโทรมานะครับผมแกโทรมาสายด่วนกับมาวางกับทีมงานนะครับผมซึ่งก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เราก็ได้ทำคลิปนะครับผม ทำคลิปพร้อมกันเลยนะครับผมของพ่อกรนะครับ ของพ่อกรเซียน เซียนแกโทรมาวางนะครับผมเซียนแกโทรมาวางนะครับแกโทรมาวางนะครับผมแกโทรมาวางเลยนะครับผมโทรมา กับ ทีมงานนะครับผมแกโทรมาทีมงานก็เข้าของแกนะครับคือสองห้าห้าสองนะครับผมของพ่อกรนะครับผมสองห้าห้าสองนะครับผมก็ถือว่าโอเคของท่านนะครับผมงวดแรกนะครับผมที่ท่านโทรมาวางนะครับผมของพ่อกรนะครับงวดแรกเลยนะครับผมที่ท่านโทรมาวางเราก็จะตามให้อีกเหมือนเดิมครับผมจะตามให้อีกเหมือนเดิมนะครับผม นี่คือสถิติงวดแรกของพ่อกรนะครับผม ก็เข้าตรงนะครับผมสองห้านะครับผม เดี๋ยวมาดูอีก สำนักนะครับผม คือของพ่อกรนี่แกเน้นล่างเลยนะครับ เนี่ย แกเน้นล่างให้เลยนะครับผมพ่อกรเนี่ยแกเน้นล่างให้เลยนะครับผม เน้นล่างเลยนะครับผม นี่หนึ่งมีศูนย์มีห้านะครับผมนะแกก็จับจับคู่ให้นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมจับคู่ให้นะครับผมก็ถือว่าเข้าของท่านนะครับผมของพ่อกรนะครับ เดี๋ยวไปอีกสำนักหนึ่งนะครับผม ของพ่อกรนะครับผม ก็จะมา ต่อที่ ของ นะครับผม นี่ครับผมก็จะมาของปู่นาคนะครับผมของปู่นาค ปู่นาคนี้จะเป็นเลขหางประทัดนะครับ เป็นเลขหางประทัดนะครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
หางประทัด ของปู่นาคนะครับจะเป็นเลขหางประทัดนะครับผมของปู่นาคจะเป็นเลขหางประทัดของท่านนะครับผมที่ท่านมา มา ทำพิธี เปิดโชคนะครับผมอยู่ที่ อำเภอประทายนะครับผมอยู่ที่อำเภอประทายนะครับผมอำเภอประทายบ้าน บ้านกุลศรีนะครับผมท่านตั้งใจมาปล่อยคือ ห้าแปดสี่ท่านบอกท่านตั้งใจมาปล่อยนะครับผมแล้วก็ตัวเลขจากหางประทัดนะครับผมสามตัวก็จะมีสามแปดสี่แล้วก็สองห้านะครับผมสองห้านะครับผมแล้วก็ท่านก็จุดธูปได้นะครับผม เอ่อเจ็ดหนึ่งสามนะครับผมสามหนึ่งเจ็ดนะครับผมท่านก็จุดธูปจุดธูปเสียงทายนะครับผมวันนั้นนะครับผมในวันงานแอดก็ได้ไปถ่ายทำแล้วก็ลงคลิปมาให้นะครับผมสองห้าห้าสองนะครับผม นะครับ แล้วก็ มาอีกท่านหนึ่งนะครับผม ที่เข้านะครับ ที่เข้า นี่ครับผมอหนองปลือนะครับผมของอหนองปือนะครับผมอหนองปือเข้าตรงๆครับผมสองห้าอีกแล้วนะครับผมห้าสองนะครับ เข้าตัวกลับนะครับผมสองห้าห้าสองนะครับผมของอหนองปือนะครับก็เข้าตรงๆอีกเหมือนกันนะครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับอีกสำนักหนึ่งนะครับผม ท่านก็ให้วิ่งห้ากับหนึ่งนะครับผม ตัวเลขของอหนองปือนะครับผมก็เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับผม แอดก็ได้ไปตามเหมือนเคยนะครับผมแอดก็จะไปตามให้เหมือนเดิมนะครับผมในงวดหน้านะครับผมในงวดวันที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งจะถึงนี้นะครับผมงวดหน้านะครับผมแอดก็จะไปตามให้อีกนะครับผมของอหนองปลือนะครับผมท่านกำลังจะสร้างกำแพงนะครับผมท่านกำลังจะสร้างกำแพงก็ขาด ขาดทุนทรัพย์นะครับผมในการ ในการว่าจ้างของช่างนะครับผมเพราะว่าท่านท่านฉาบกำแพงนะครับผมท่านก็ให้แนวทางมานะครับผมเป็นสะพานบุญมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมสองห้าห้าสองก็ เข้าอีกสำนักหนึ่งนะครับผมของอหนองปือนะครับผม นะ นะครับ ก็จะมาของ นี่นะครับผม ของน้องดอยนะครับ น้องดอยนะครับผมของน้องดอยในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผมของน้องดอยก็เข้านะครับผม สองห้าเหมือนกันนะครับผมท่านเพราะว่าน้องดอยนะครับผมเขาให้มาก็ สองห้าสามนะครับผมถ้าถ้าเราไปจับเล่นนะครับผมเราก็ถูกนะครับผมสองห้าสามนะครับผมเป็นแนวทางของน้องดอยนะครับผมก็เข้าอีกเป็นงวดที่หกแล้วนะครับผมของน้องดอยนะครับเป็นงวดที่หกแล้วนะครับผมของน้องดอยนะครับงวดที่หกแล้วนะครับผมอ่ะก็ ขอให้ทุกท่านนะครับผมท้ายคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำร่ำรวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์ด้วยกัน ทุกท่านทุกคนนะครับผมท่านไหนที่ถูกแอดก็ดีใจด้วยนะครับผมแอดก็ดีใจด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นอยู่กับดวงและวาสนาของเรานะครับผม เพราะว่าเราแข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะครับผมแต่เราแข่งบุญวาสนากันเราก็แข่งไม่ได้นะครับผมนะ นะก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับผมในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังแรงใจนะครับผม ก็สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆนะครับผมสาธุสวัสดีครับ